เบิ่งเสียปอนครับ เสียปอนครับหกหกสี่ศูนย์ครับผม เพิ่นขอร้องนะครับ จริงมันขับหลายเทื่อแล้วครับแต่ว่าเฮ็ดขาดมาใหม่นะครับเพิ่นบ่ทันลองครับ เพิ่นว่าต้องลองซะก่อนนะครับ เพิ่นว่าติดใจนะครับผมมักนะครับ เพิ่นเขาจะขึ้นเลยนะครับนี่ อาจจะ อาจจะบ่ทันเข้ามือปานใดครับ นี่นะครับเป็นการ แบ่งปันความรู้ครับ แบ่งปันความรู้แนวไหนที่ครับ ข่อยครับรถเจ้าเจ้าครับรถข่อยนะครับผม ก็อยากให้หมู่ได้ลองครับนะครับ ว่ารถเจ้าของเป็นจังไดนะครับแล้วหมู่ก็ให้ เพิ่นก็ให้ลองครับนะครับขั้นนั้นนะครับผม ก็ฮู้ว่ามันเป็นแนวใดนะครับ ต่างคนต่างเรียนรู้นะครับ ต่างคนก็ต่างแชร์ความรู้ให้กันล่ะครับเสี่ยปอนก็อยากลองเพลาเดียวครับผมก็อยากขึ้นสองเพลาครับ นี่ครับไอ้หนุ่มเวทแดงง่ายมาขึ้นขั้นนี้แหละครับผม หมดเศร้าขับขั้นของผมครับ บายมากขับขั้นนี้ครับผม คนหลายใจครับ หนุ่มเวทแดงครับ เอ้า อย่าว่าอย่าว่า <laughs> ครับ ติดใจครับนุ่มเวทแดงครับ ติดใจเก้าหาครับ เสียปอนผ่านไปติดใจ เข้าเดียวครับหกสี่ศูนย์ครับ แนวไหนครับผม มีสองพ่ออยากได้พ่อเดียวครับ บ้านผมมีพ่อเดียวก็ผมมันอยากได้สองพ่อครับผม จักแนวไหนครับผม ก็เข้าใจกันครับ เขาเกียร์อาจจะขั้วคากแน่ครับ เพราะเพิ่นก็ยัง เพิ่นก็ห้องจะขึ้นนะครับบ่ได้เข้าไม้เข้ามือบ่ได้นะครับ ห่วยใจเย็นนะ เอาแบบฟูล เอช ดีเลยนะครับเอาแบบระยะประชิดเลย ใกล้ที่สุดนะครับ <laughs> ให้พี่น้องเห็นชัดนะครับผม โอ้ยบังต้นไม้เว้ย สีได้เศร้าแล้วนะครับเพชรจะข้าวครับต้อมไม้ต้อมไหลเปิดนาดินไว้ครับ เพราะว่า ลมแล้วครับเพชรบ่ได้แล้วนะครับผมบวมแล้วครับออกน้ำเบิดแล้วครับ ฝนตกมากขึ้นครับ สองชั่วโมงครับ เป็นหายเลยครับผม งานจากมาเหมาไว้เป็นเฮ็ดได้นะครับผม กลายเป็นว่าเฮ็ดยากครับ เบิ่งนี่แหละครับบวมเบิดครับ เฮ็ดได้ก็สิบ่งามนะครับผมเฮ็ดได้ก็สิแบบ จังไดล่ะของหน้าบ่พอใจปานใดนะครับผม ก็บ่เป็นตาเฮ็ดนะครับ เนี่ยครับ บวมนะครับผม บวมจนออกน้ำหมดแล้วครับบางมอง มองเอาก๊อกใหม่ออกนี่คือ ออกน้ำเลยนะครับ โอ้ ตัวนี้ก็แจ๋วครับ เข้าหา โอ้ลมนะครับพี่น้องย่างก็ยากครับ ตรงนี้แหละครับโอ้รถมีแต่สีลงนะครับมันลมนะครับ กะเสียงเสียงครับแต่ว่ามาสองคันครับพวกบกยานมันได้ครับ โอ้ เขาขี้ต้มแล้วครับผมก็ได้ มีแต่ถอยหลังครับบ่ได้เบิ่ง นี่ครับ บ่ได้บอกครับออกน้ำนะครับ นี่นะครับ บ่เป็นห้อยเหี่ยวนะครับออกน้ำอีดีครับ นี่ครับห้อยลมครับ หมองเขาก็ไม่ออกนี่คือลมนะครับ เฮ็ดได้บ่เต็มที่ครับ ถ้ามาผู้เดียวนี่ผมเมื่อแล้วนะครับ อันนี้ว่าเสียปอนอยู่น้ำนะครับผม ลมพอได้ซอยกันครับ ตกมาขึ้นมาแห้งครับ รถเสียปอนก็เฮ็ดได้อยู่ครับแต่ว่าก็ มันก็เฮ็ดยากนะครับเปลืองน้ำมูกน้ำมันนะครับบ่คุ้มครับ สู้ดีเฮา ปาไว้นะครับจักอาทิตย์หนึ่งนี่เฮาจั่งมาเฮ็ดนะครับถ้ามันบ่ตกมาอีก ใครก็สิมาเบินนะครับ นะครับ ป้าก็เบิกไปเปลี่ยนแล้วนะครับนั่งแต่เฮ็ดให้หน้าครับบัดนี้ ถ้าคนกำลังปั่นกันแท้ครับ เฮ็ดได้ต้องเฮ็ดซะก่อนนะครับเฮ็ดได้ซ้ำ มันได้ล่ะครับซะก่อนเฮาก็ปาไว้ซะก่อนนะครับถ้ามัน เกินกำลังแล้วก็ปาไว้ครับ โอ้แดดออกแล้วครับ ถ้าแดดออกแนวนี้จัก สี่ห้ามื้อนี่ ได้การเลยครับ เป็นดินทรายครับ ขาด